อย่าเลยดีกว่าเลยดูมันอยู่ข้างหน้า
จอยไม่อ้วนเลยค่ะสวยมากค่ะ สวยมากค่ะ
ลดแล้ว
ยังไม่ลด
ยัง
ไม่อ้วน
วันนี้สองเนี่ย
อย่าชมเดี๋ยวไปกินเพิ่ม ต้น อย่าให้กินเยอะนะ เฟรมวันศุกร์เจอกัน วันศุกร์เจอกันเอา
อ๋อครับ
เดี๋ยวไปตามสองคน อย่าล้างหน้าแรงมากอย่าล้างหน้าแรงมากสิวขึ้น น้ำอ่ะตบเอาตบเอา
เฟรมได้เข้าทวิตเตอร์ยังอะคะ ยังไม่ได้ว่า
มีเข้าไปเม้นต์
คนเข้าไป follow น้องเฟรม 5,000 กว่าคนแล้วอะ
ยังเล่นไม่เป็น